คือเอางี้เรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะแบ่งเป็น2ส่วนเลยเอาชัดๆส่วนแรกมีคนทำความผิด เจ้าที่เรามีความสามารถเข้าไปจับกุมดำเนินคดีรวบรวมพยานหลักฐานร้องทุกข์กล่าวโทษไปแล้ว9ฐานความผิด เราก็ส่งพนักงานสอบสวนไปตามกระบวนการยุติธรรมกระทรวงทรัพย์ตั้งคณะทำงานติดตามคดี มีท่านดีเป็นประธานผมกับท่านพลตำรวจเอกจรัมพรเป็นที่ปรึกษาเราจะมีทีมนักกฎหมายทีมอัยการเข้ามาเป็นทีมตามคดีไปจนทุกขั้นตอนจนสุดสิ้นคดีความอันนี้ก็จบไปเรื่องของผู้ทำความผิดในส่วนที่2ในการที่จะมาดูว่าเจ้าที่ของเรามีจุดอ่อนตรงไหนบ้างที่เข้าไปต่างๆก็มีการชี้แจงชัดเจนแล้ว นะว่ามีการขออนุญาตยังไม่ได้อนุมัติเข้าไปก่อนมีการใช้ดุลพินิจต่างๆมันก็เป็นชัดเจนก็คือเป็นเรื่องปกติของการเข้า แต่ตรงไหนจะเป็นจุดอ่อนอยู่บ้างท่านอธิบดีฐานะเป็นฝ่ายข้าราชการประจำก็คงจะไปดูกันว่าตรงไหนเราจะเพิ่มมาตรการอย่างไรเท่านั้นเองสองส่วนคือวันนี้อย่ามีคนทำความผิดสมควรถูกลงโทษ ส่วนข้าราชการ จะต้องรับผิดอะไรกันมากมายผมว่านะต้องสังคมต้องช่วยกันดูให้ดีแล้วกันเจ้าที่ก็ทำงานตามปกติของเรา
ส่วนแรกเฉพาะการที่พบผู้ทำความผิดหลักพยานหลักฐานตอนนี้ในนามของกระทรวงและก็กรมเนี่ยถือว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยเป็นผู้ดูแลเจ้าทุกข์เรามีหลักฐานพยานเพิ่มขึ้นไหมครับโดยเฉพาะการได้พลตำรวจจรัมพรมาเนี่ยจะทำให้นิติวิทยาศาสตร์เราเข้มแข็งขึ้น
ครับ คือผมเรียนนี้เมื่อรู้เรื่องเกิดเหตุการณ์เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเราส่งหน่วยเข้าไปเสริมเลยแล้วก็ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไปในพื้นที่จะเห็นว่าการเกิดเหตุครั้งนี้ เราเก็บพยานหลักฐานได้รวดเร็ว แล้วมีทีมใหญ่ๆเข้าไปในพื้นที่ ทุ่งใหญ่ในสวนนี่ไกลมากนะครับสัญญาณวิทยุโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมีหรอกแต่ทีมเราเข้าไปทำงานมากคิดว่าเป็นการเก็บ หลักฐานที่มากที่สุดแล้วที่เราทำงานกันนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องดูประเด็นข้อกฎหมายต่างๆต้องมีทีมที่จะสนับสนุนการทำงานของเราด้วยต่อไปครับ
จะให้อุทยานอื่นๆตรวจสอบย้อนหลังด้วยไหมครับว่าคณะนี้กลุ่มนี้หรือใครคนใดคนหนึ่งใน4คนนี้เคยเข้าไปในป่าใดป่าหนึ่งมาหรือเปล่าดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเคยเข้าไปมาก่อน
แต่ข้อมูลเราเพิ่งมีแต่ว่าตอนนี้ให้ตรวจสอบทุกพื้นที่ที่ยังมีความเสี่ยงนะครับ ไม่ใช่รายนี้รายเดียวอาจจะมีรายอื่นหรือเปล่าแม้กระทั่งอาวุธปืนที่เป็นปืนลักษณะล่าสัตว์ นะครับ ซึ่งเราเห็นว่ามีการค้นแล้วก็เจอมากเนี่ยเรากำลังจะประสานกับกระทรวงมหาดไทย จะขอให้ขึ้นบัญชีอันนี้ไว้ว่าใครบ้างที่จดทะเบียนเป็นปืนลักษณะล่าสัตว์ไว้ เพื่อจะได้ติดตามพฤติกรรมของแต่ละคนได้ด้วยนะครับ วันนี้เรามีฐานข้อมูลใหญ่ Big Data ของท่านนายกรัฐมนตรีนะก็จะมาช่วยงานด้านนี้ด้วยครับ
หมายความว่าถ้าเกิดใครขึ้นทะเบียนขออาวุธปืนซึ่งเป็นปืนที่เข้าข่ายเป็นอาวุธล่าสัตว์เหมือนไรเฟิลเนี่ยก็ต้องส่งข้อมูลให้ทางกรมทาง
ครับก็ยังไม่ทราบเดี๋ยวดูมหาดไทยเขาเป็นคนจดทะเบียนเราคงจะประสานข้อมูลกันว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องภายในเพราะอาจจะเป็นสิทธิส่วนบุคคลเขาแต่เราจะมีข้อมูลขอรับทราบข้อมูลเหล่านี้เพื่อจะดูพฤติกรรมของบุคคลที่ใช้อาวุธเหล่านี้ด้วยว่ามาใช้ในพื้นที่ที่ไม่รับอนุญาตหรือเปล่า คงจะไปถึงขั้นนั้นด้วยนะครับ
ครับมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าไอการเข้าไปล่าสัตว์ครั้งนี้เนี่ยจะมีคนในหรือว่าเจ้าที่ในพื้นที่เนี่ยเป็นคนชี้เป้าหรือว่าล็อกเป้าให้เพราะว่าจากพฤติการต่างๆเนี่ยมันมีการตั้งข้อสังเกตได้ครับ
ก็นี้วันนี้ผมทุ่มเท พลังทั้งหมดไปสู่ผู้กระทำความผิดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะแต่ส่วนเรื่องจะมีจุดอ่อนจุดอะไรของเจ้าหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวทางข้าราชการประจำซึ่งเขาดูแลอยู่เขาก็จะตรวจสอบกันรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปนะ
ครับ
ครับ
การตรวจสอบล่าสุดเนี่ยในส่วนของหัวหน้าวิเชียรเนี่ย จะต้องมีความผิด
อ๋อก็เมื่อวานที่ชี้แจงมาแล้วนะเขาก็เป็นการใช้ดุลพินิจตามอำนาจหน้าที่ที่รับมอบอยู่แล้ว นั่นคือหัวหน้าเหมือนเนี้ยเหมือนหัวห้วยแก้วเนี่ยเมื่อกี้ถามว่าขออนุญาตหัวหน้าคนเนี้ยเขาอนุญาตได้อยู่แล้วท่านที่ดีมอบมา ที่ ทุ่งใหญ่นเรศวรเหมือนกันนะครับเขามีการอนุญาตได้อะไรได้ใช้ดุลพินิจได้ตามที่ได้รับมอบนะครับ
ท่านให้ความมั่นใจกับ สังคมได้ยังไงบ้างครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเราจะเอาจริงเอาจังเพื่อเป็นตัวอย่าง
<laughs> ถ้าเรื่องเอาจริงเอาจังนี้ไม่ต้องให้สัญญาแล้วมั้งพูดกันขนาดนี้แล้วเนี่ยท่าน
คือตอนนี้กระแสสังคมบอกว่าคดีล้มแน่
แล้วเราจะตอบคำถามเรื่องแขกตาย
โอ้ เอาแล้วให้เป็นกระบวนการยุติธรรมแต่โดยฝ่ายบริหารเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกท่านพลเอกประวิตรสั่งการถึงผมนี่คือ เคร่งครัดจริงจังไม่มีเบี่ยงเบนผมก็จริงจังมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ ตั้งทีมเพื่อจะตามจนถึงที่สุดเพราะว่าเป็นสมบัติของชาติ นะโดยกรมอุทยานดูแลตามกฎหมายเนี่ยงั้นคนไทยทุกคนเป็นผู้เสียประโยชน์ นะเราจะปล่อยปละละเลยสื่อก็ต้องช่วยกันติดตามนะขอบคุณสื่อช่วยตามขนาดนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไงก็ว่าไปแต่ทุกอย่างอยู่ตามกระบวนการยุติธรรมตามข้อกฎหมายนะครับ
คือหลังคดีนี้เกิดขึ้นมามันมีคำถามย้อนกลับอีกรอบหนึ่งในเรื่องของสวัสดิการ แล้วก็ตัวพัฒนาอาวุธปืนของเจ้าหน้าที่ตอนนี้ ขั้นตอนไหนฮะ
คือวันนี้เรื่องอาวุธปืนเราอย่าเพิ่งไปพูดเลยเราไม่ได้ใช้การยิงเข้าปะทะกันนะเป็นการจับกุมเราถ้าเราไปเรื่องอื่นไปก็เบี่ยงเบนไปเรื่อยๆวันนี้เอาเป็นว่าคนทำผิดแล้วเราจับได้ นี่สวัสดิการเนี่ยวันนี้เราก็ได้รับ ข่าวดีจากกรมบัญชีกลางแล้วลูกจ้างประจำของเรา ใช้เงินเดือนส2ซึ่งตันอยู่ปกติทางกรมอุทยานก็ขอไปเขาก็อนุมัติให้มาเพิ่มเป็นส3งั้นส่วนนี้เขาก็เพิ่มขึ้นไป แต่ส่วนลูกจ้างที่เราชอบพูดถึงมากคือลูกจ้าง TOR ซึ่งเป็นลูกจ้างรายวันเนี่ย ผมเรียนอย่างนี้นะครับลูกจ้างรายวันเนี่ยเขาจ้างคนท้องถิ่นเพื่อทำงานแต่คนไหนถ้ามีความชำนาญมีความสามารถมากขึ้นก็จะปรับขึ้นไปเป็นพนักงานราชการขั้นตอนเขาเป็นอย่างนี้แต่ถ้าวันสตาร์ทเข้ามาแรกก็ต้องน้อยหน่อยเพราะเป็นคนท้องถิ่นเข้ามาดูแลแต่อย่างไรก็ตามงานที่เขาทำเนี่ยหนักแล้วก็ มันไม่ได้มีสวัสดิการอื่นมากเนื่องจากเป็นคนท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับเพราะระบบนี้อิงกับราชการทุกกระทรวงทบวงกรม พอเหตุการณ์นี้เราบอกงั้นขอขึ้นกับกรมอุทยานกรมเดียวขึ้นไปกระทบกับฐานเงินเดือนราชการถ้าขึ้นเดือนราชการมากกว่านี้ ประชาชนก็ไม่สบายใจอีก จริงๆแล้วรัฐบาลอยากขึ้นเงินเดือนราชการมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าข้าราชการก็ทำงานหนักมากนะครับในรัฐบาลนี้ แต่อย่างไรก็ตามพวกเราเนี่ยซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาก็ตั้งกองทุนผู้พิทักษ์ป่า เรียกว่าออกกำลังกายวิ่งเดินปั่น เพื่อผู้พิทักษ์ป่าวันนี้ก็ได้เงินมา น่าจะ 5-6 ล้านแล้ว นะก็เอาพวกเราอายุสูงๆนี่แหละ จูงคนมาวิ่งมาปั่นเอาเงินมาช่วยเหลือน้องๆเขานะครับก็เริ่มมาแล้วนะครับนะ
ขออนุญาตได้สัมภาษณ์